สวัสดีครับ ก็ช่วงนี้อากาศร้อนอบอ้าวนะครับผม ก็เป็นเดือนเมษาเนาะ แดดก็จะร้อนหน่อยครับ แดดจัด ช่วงนี้ก็จะรดน้ำต้นไม้บ่อยนะครับ โดยเฉพาะกล้วยไม้ อันนี้ก็เป็นกล้วยไม้เก้ากิ่วนะครับ แต่ดอกของเขานะครับสีออก ด่างๆนะครับผม อันนี้ก็แปลกนะครับ ในกอเดียวกันนะครับ ในช่อเดียวกันเนี่ยก็ในลำเดียวกันนะครับ ก็จะสีไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้จะกลีบของเขานะครับ จะออก ด่างๆ แล้วก็มีนะครับขาวปลอดนะครับ ส่วนที่เห็นนี่ก็จะเป็นเหลืองจันทร์นะครับ เหลืองจันทร์ปลอด อันนี้ก็ได้มา น่าจะครบขวบแล้วนะครับผม ครบ1 ปีแล้ว รากก็กำลังเดินนะครับ แตกหน่อใหม่ขึ้นมา ให้เห็นแล้วนะครับ ก็ด้านล่างก็จะรดน้ำชุ่มเลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น อีกตัวหนึ่งนะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าเป็นพันธุ์อะไรนะครับ เพราะสั่งมาเยอะ ก็ปลูกไม่ทันก็จะใส่กระถางวางไว้นะครับ หลายๆชนิด ส่วนตัวนี้นะครับผม ตัวนี้เป็นดอกที่ ออก ทนมากนะครับ ดอกเขาบานเป็นอาทิตย์นะครับ ตัวนี้ ตัวหนวดพราหมณ์เนี่ยนะครับ ตัวนี้ไม่สมบูรณ์นะครับ ก็จะเกาะอยู่แค่นี้นะครับ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นเหลืองจันทร์นะครับผม เหลืองจันทร์กอนี้ก็จะตัดมาจากมะม่วงอีกต้นหนึ่งนะครับ เพราะว่าไอ้ต้นที่ปลูกติดอยู่เนี่ยกิ่งเขาตายนะครับ ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ ไม่ทราบสาเหตุ ก็ตัดมาแล้วก็มาวางไว้พาดไว้กับต้นลำไยนะครับ อันนี้ก็เป็นเหลืองจันทร์2จุดนะครับผม ตาเล็กนะครับ ช่วงนี้ก็กล้วยไม้ออกดอก หลากหลายชนิดนะครับผม ก็ที่เห็นนี่ก็กำลังตุ่มๆอยู่ก็เป็น เรื่องสายเชียงใหม่นะครับ ดอกมีกลิ่นหอมอ่อนๆนะครับผม ก็จะพาไปดูหลายๆนะครับ หลายๆมุมของบ้านนะครับ ที่ปลูกเอาไว้ ที่เห็นนี่ก็เป็นเหลืองจันทร์อีกนะครับ เหลืองจันทร์ ตัวนี้เป็นขาวเหลืองปลอดนะครับ ครับ ดอกของเขาจะเล็กหน่อยนะครับ เหลืองปลอดนี่ก็จะมี เหลืองปลอดดอกเล็กดอกใหญ่นะครับผม ที่มีอยู่ที่บ้านนะครับ ดอกก็จะไม่เท่ากันนะครับ กลีบก็จะแตกต่างกัน ก็จะเป็นความแปลกของเขานะครับ ของสำหรับกล้วยไม้ป่านะครับ อันนี้เป็นสายพันธุ์ของเขานะครับ ความแปลกของเขา ก็จะมีเหลืองจุดด้วยนะครับ ช่วงนี้ถ้ามีเหลืองจันทร์เนี่ยก็จะมีตัวนี้เลยครับ ที่ขาดไม่ได้ก็จะเป็นมัจฉานะครับ ตัวนี้จะได้มาคู่กันนะครับผม มาจากแหล่งเดียวกันจากภาคตะวันออกนะครับ ตัวมัจฉาเนี่ยผมพยายามที่จะเลี้ยงให้เขากอฟอร์มของเขาใหญ่ๆนะครับ เผื่อปีหน้านะผมจะได้เอาไปประกวดนะครับเนี่ยสำหรับกอนี้นะครับกอด้านบนเนี่ย น้ำหนักประมาณ 4-5 โลนะครับ นี่ก็จะมาดูทางฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็น เอื้องสายเชียงใหม่นะครับผมตัวนี้ ส่วนที่บานแล้วก็ มีเยอะนะครับส่วนที่กำลังตุ่มๆก็มีหรือส่วนตัวที่ เฉาแล้วก็มีนะครับ อันนี้ก็ เป็นเอื้องสายน้ำนมนะครับตัวนี้เป็นดอกสีขาว เดี๋ยวผมจะให้ดูช่วงที่เขาบานนะครับ ก็หลายๆมุมของบ้านนะครับ ทุกมุมนะครับผมเอาทุกมุมที่มีต้นไม้นะครับผมก็จะปลูกกล้วยไม้ติดไว้ทั้งหมด ก็เหนื่อยคนตอนเวลารดน้ำนะครับ เดินอ้อมบ้านนะครับเนื้อที่บ้านประมาณ1 ไร่เนี่ยต้องรดน้ำกล้วยไม้ทั้งวันนะครับ สลับกัน อันนี้ก็เป็นกะเลกะล่อนนะครับ กะเลกะล่อนนี่ก็ติดดอก ทุกกอนะครับ นี่ก็เป็นความสวยของดอกเขานะครับผม กอสวยๆ อันนี้ก็ หลายๆกอนะครับเริ่มเหี่ยวเฉา ไม่ได้รดน้ำเลยนะครับ ไม่โดนน้ำ แต่ละกอเนี่ยก็จะออกช่อดอกให้เห็นเยอะมากนะครับ อันนี้ก็เป็น เหลืองจันทร์นะครับปลูกติดกับต้นมะม่วง อันนี้ก็เป็นมะม่วงอยู่หน้าบ้านนะครับ อันนี้ก็ กิ่งเมื่อกี้นะครับที่ว่าตายไปนะครับก็ตัดออกไปแล้วก็ เอาไปวางพาดไว้อันนี้ก็เหลืออีกกิ่งหนึ่งครับ ส่วนตัวนี้เป็นมัจฉาที่ดอกบานนะครับ บานเต็มที่แล้วตัวนี้ กำลังสวยเลยนะครับ ในกอเดียวกันก็จะมีดอกตุ่มๆอยู่ด้วย ส่วนกอนี้ก็จะเป็น ตัวเอื้องสายโอโน่นะครับเป็นตะเกียง ดูความสวยของเขานะครับผมกล้วยไม้ ตัวนี้ได้มานานแล้วนะครับ ก็ยังไม่ไปไหนนะครับความสมบูรณ์ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวต้องบำรุงนะครับผมมีเวลาว่างเนี่ยเดี๋ยวผมจะ สั่งปุ๋ยน้ำมาฉีด บำรุงเขานะครับ ทุก อาทิตย์ทุกเดือนนะครับ อันนี้ก็เป็นมุม ข้างบ้านนะครับผมข้างหลัง ส่วนนี้ก็จะอยู่กับต้นขนุนนะครับ ก็ส่วนมากส่วนนี้ก็จะเป็น กล้วยไม้สายโอโน่แล้วก็อีกโซนหนึ่งก็จะเป็น มัจฉานะครับ ส่วนอันนี้กำลังบานเลยนะครับ เป็น ตัวนี้เป็นเหลืองปลอดนะครับ ดอกที่ว่าดอกใหญ่นะครับ ตัวนี้ ดอกใหญ่กว่ากอเมื่อกี้นะครับ ที่ผมให้ดู เห็นนะครับความแตกต่างของเขากลีบดอกก็จะเป็นกลีบใหญ่กว่านะครับกลีบบิดเขียวบิดนะครับ อันนี้ก็อยู่ ต้นมะม่วงนะครับผม ส่วนนี้ก็จะเป็น เอื้องสายน้ำผึ้งนะครับผมนี่ครับ ก็ รดน้ำนะครับน้ำให้ชุ่มเลยครับช่วงนี้อากาศร้อนอบอ้าว ก็จะรดตั้งแต่ ช่วงเช้านะครับแต่เช้าเลยแล้วก็จะ สายๆก็จะรดอีกรอบหนึ่งนะครับ เพื่อให้เขามีความชื้นนะครับ เนื่องจากอากาศในร้อนจัดเลยนะครับร้อนอบอ้าว ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่าเป็นคำป๊อกหรือเปล่าครับน่าจะใช่นะครับ ตัวนี้ก็ลำเล็กๆแต่ดอกเขาสวยนะครับผมดอกสวยมาก ผมไม่แน่ใจนะครับว่าเอื้องผึ้งตอนนี้มีดอกหรือยัง เดี๋ยวลองเดินดูรอบๆนะครับถ้าเห็นเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูด้วยนะครับ อันนี้ก็ ความสวยของเขานะครับผมเหลือง ปลอดเลยนะครับตัวนี้ อันนี้ก็เป็นอีกกอหนึ่งนะครับเป็นเอื้องสายน้ำผึ้งนะครับ ก็มีกลิ่นหอมอ่อนๆนะครับตัวนี้ ดอกก็ บานนานอยู่นะครับเป็นอาทิตย์อยู่นะครับ ด้านนี้ก็เป็นมุม บ่อปลาคาร์ฟนะฝั่งบ่อปลาคาร์ฟฝั่งทางบ้าน ข้างบ้านนะครับ ก็เปลี่ยนจากบ่อปลาคาร์ฟเป็น สระว่ายน้ำให้เด็กๆแล้วนะครับตอนนี้อากาศร้อน ความสวยนะครับผม ออกดอก กล้วยไม้หลายๆชนิดครับตอนนี้ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับสวัสดีครับ อันนี้นะครับ ที่ เป็นเอื้องสายน้ำนมนะครับผม ก็ถ่ายตอนบานให้ดูนะครับ ดอกบานก็จะเป็นสีขาวนะครับผมด้านในก็จะเป็น เส้นเลือด วันนี้มีกลิ่นหอมอ่อนๆนะครับ ก็เลี้ยงง่ายนะครับผมตัวนี้